ทอล์คสปอร์ตออกโรงเผยสองทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเตรียมเปิดศึกแย่งตัวโมซาลาห์ในซัมเมอร์นี้พร้อมเผยเม็ดเงินที่ทั้งคู่เตรียมเสนอให้ลิเวอร์พูลพิจารณา ซาลาห์ยอดกองหน้าทีมชาติอียิปต์ถูกคาดหมายว่าจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในซัมเมอร์นี้ของสโมสรจากลีกซาอุดีอาระเบียโดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเมื่อ แปด เมษายนว่าอันอิติฮัดจะกลับมาทาบทามเขาอีกครั้งขณะที่อันฮิลาลกระหายชิงตัวหัวหอกไอคุปเช่นกัน ต่อประเด็นค่าตัวของบังโมสื่อเจ้าดังกล่าวอ้างว่าอันอิติฮัดสนใจฉุด King of Egypt ไปร่วมสังกัดในราคาไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันหกร้อย ล้านบาทแม้ซัมเมอร์ก่อนจะติดต่อขอซื้อเขาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ราว หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนื่องจากนักเตะเหลือสัญญากับหงส์แดงอีกแค่ปีเดนียวอและยินดีจ่ายค่าแรงให้ปีละ หกสิบห้า ล้านปอนด์ราว สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทขณะที่อันฮิลาลว่าที่แชมป์โปรลีกจะเสนอเม็ดเงินจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรากดติดตามไว้ได้เลยไว้เจอกันใหม่ข่าวสารหน้าขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันบายค่ะ